ห้า ไอเทมเขย่าวงการไอทีจาก Samsung เริ่มกันที่ทีวี แปด เค ตัวท็อปอย่าง QN เก้าร้อย ดี มาพร้อมขนาดตั้งแต่ สี่สิบสาม ถึง เก้าสิบแปด นิ้ว ใช้ชิป เอ็น คิว แปด เอ ไอ Gen สาม เอ็น พี ยู ไวกว่ารุ่นเดิมเป็นเท่าตัว อัพสเกลภาพสูงสุดที่ แปด เค หมดห่วงเรื่องคอนเทนต์ที่ยังมีน้อยในตลาด Refresh Rate สูงสุด สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ต่อกันที่ The Premier แปด เค Ultra Short Throw Projector นำเสนอภาพ แปด เค แบบไร้สายตัวแรกของโลก สามารถฉายภาพขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วได้สบายๆ มาที่มุมนี้ Samsung โชว์เหนือด้วยเทคโนโลยี microled ทำจอโปร่งใสเจ้าแรกของโลก มองทะลุผ่านกระจกทั้งสองฝั่ง มองแล้วไม่เห็นหลอดหรือชิปเลย เพราะมันเล็กมากๆ และนี่คือภาพที่มีเสียง Samsung Music Frame กรอบรูปพร้อมลำโพงไร้สายในตัว ต่อยอดจาก The Frame ทีวีกรอบรูปที่ขายดีสุดๆ น้อง Ballie หุ่นยนต์บัตเลอร์ประจำบ้าน ปีนี้มีการอัปเกรดฟังก์ชันจัดเต็ม แจ้งเตือน นัดหมาย จัดการระบบสมาร์ทโฮม ช่วยดูแลบ้านและน้องหมาเวลาเราไม่อยู่ และนี่คือ ห้า ไอเทมเด็ดที่เราคัดมา ลองทายกันว่าเข้าไทย ราคาจะเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาเลย